หน่วยบ่มเพาะวิสาหกิจ ศูนย์สหกิจศึกษาและพัฒนาอาชีพ มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี ได้จัดตั้งหน่วยวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์ สมุนไพรเพื่อสุขภาพและความงามขึ้น ซึ่งทางคณะดำเนินงานได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาอาชีพ ในด้านธุรกิจ ที่ยังต้องอาศัยปัจจัยในหลายด้าน เช่น สถานที่ในการผลิตที่ผ่านการรับรองมาตรฐานความรู้ ทางด้านวิทยาศาสตร์เครื่องมือและวัตถุดิบ เพื่อให้ท้องถิ่นมีที่พึ่งด้านการผลิตสินค้าเครื่องสำอางที่มีคุณภาพ จนสามารถเพิ่มรายได้ให้กับผู้ประกอบการ อีกทั้งยังช่วยแก้ปัญหาให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนในหลายพื้นที่ที่ประสบปัญหาขาดองค์ความรู้ในด้านการผลิตที่มีมาตรฐาน นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างประโยชน์ เพิ่มรายได้และลดรายจ่ายให้กับมหาวิทยาลัยในการเป็นแหล่งเรียนรู้ต้นแบบ การผลิตเครื่องสำอาง เสริมสร้างประสบการณ์แก่นักศึกษา เป็นแหล่งทุนทางความรู้และทุนการศึกษาอย่างยั่งยืน อีกทั้งยังช่วยเหลือชุมชนในการยกระดับความรู้มาตรฐาน การผลิตเครื่องสำอาง จึงถือได้ว่าเป็นนวัตกรรมการทำประโยชน์ในวงกว้าง ให้ทั้งนักศึกษามหาวิทยาลัยและชุมชนท้องถิ่น สมกับความเป็น Smart Local University
ก็การจัดตั้งศูนย์หน่วยวิจัยอันนี้ขึ้นมานะคะก็คือมีวัตถุประสงค์เพื่อที่อย่างแรกเลยก็คือเราจะทำสินค้าผลิตสินค้าเพื่อให้มีมาตรฐานสินค้าตอนนั้นของเราก็คือเป็นพวกเครื่องสำอางแล้วก็ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดทั้งหลายก็คือจะต้องจะต้องทำให้ได้มาตรฐานซึ่งมันก็จะต้องเกิดจากห้องที่ได้มาตรฐานก่อนเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนักศึกษาที่จะเข้ามาเรียนรู้ในการทำผลิตภัณฑ์ต่างๆรวมไม่ว่าจะเป็นการขั้นตอนการผลิตการตรวจสอบหรือการออกแบบบรรจุภัณฑ์ออกแบบโลโก้ต่างๆการประชาสัมพันธ์การทำการตลาดก็คือห้องนี้สามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนักศึกษาได้ทั้งหมดเลยในส่วนของประชาชนทั่วทั่วไปเนี่ยก็คือในส่วนของห้องนี้ค่ะเราก็จะเป็นหน่วยวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ถ้าเกิดสมมุติว่าประชาชนที่สนใจอยากจะมีแบรนด์สินค้าที่เป็นพวกเครื่องสำอางหรือผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเป็นของตัวเองเนี่ยก็สามารถมาปรึกษาเราได้ก็คือสามารถวิจัยสามารถวิจัยดูดูให้ดูให้ว่าสินค้าของเขาเนี่ยมันมีอะไรที่เป็นอันตรายไหมมันผ่าน ผ่านผ่านมาตรฐานของสาธารณสุขเขาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็ เขาก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ขั้นตอน เรียนรู้รูปแบบของการทำงานเพื่อที่จะ สามารถเอาไปใช้กับ ของในในธุรกิจของเขาเองได้ ค่ะก็คือในการที่จะขอเลขจดแจ้งเนี่ยก็คือห้องห้องห้องนี้ค่ะเป็นห้องที่ได้มาตรฐานผ่านผ่านการตรวจสอบจากสสจเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นพอห้องนี้ได้ได้มาตรฐานเสร็จแล้วเนี่ยในการที่เราจะผลิตสินค้าต่างๆที่ว่าไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางหรือผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเนี่ยการผลิตจากห้องนี้ก็จะ เอ่อเป็นส่วนหนึ่งที่ทำมีโอกาสทำให้สินค้าหรือผลิตภัณฑ์ของประชาชนทั่วไปที่ที่อยากมีแบรนด์เป็นของตัวเองเนี่ยสามารถขอเลขที่จดแจ้งก็คือผ่านมาตรฐานของสาธารณสุขได้ค่ะ
สำหรับผู้ที่สนใจ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ หน่วยบ่มเพาะวิสาหกิจชุมชน ศูนย์สหกิจศึกษาและพัฒนาอาชีพ มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี โทร ศูนย์ สาม เก้า สาม หนึ่ง เก้า หนึ่ง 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 ต่อ หนึ่งศูนย์หนึ่งแปดห้า หรือช่องทาง เฟซบุ๊ก แฟนเพจ ศูนย์สหกิจศึกษาและพัฒนาอาชีพ มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี